สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับบิ่มและก็น้องอาย่าในช่องหมอมีบ้านนาสะใภ้ตุรกีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศการทำคลิปนะคะ ริมทะเลแบบหนาวๆเย็นๆนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมีสาระกันหน่อยนะคะ หลังจากที่บิ่มไปเที่ยวมาหลายคลิปเลย แล้วก็ทำ vlog มาค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะมากลับเข้ามามีสาระกันแล้วนะคะ หัวข้อที่บิ่มจะมาพูดในวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับประเทศตุรกีค่ะสิบเหตุผลดีๆนะคะ ที่ต้องมาประเทศตุรกีสักครั้งนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามีเหตุผลอะไรบ้าง ซึ่งบิ่มเรียบเรียงข้อมูลเหล่านี้นะคะจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็จากตัวเองด้วยนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองว่าทำไมเราต้องมาเที่ยวตุรกีให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ประเทศตุรกีนะคะ หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันเนาะในนามประเทศที่มีดินแดนสองทวีปนะคะ
I'm making I'm okay, yeah.
ซึ่งประเทศนี้ก็จะมี
Okay, I'm okay because
วัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะ เป็นประเทศที่มีสองวัฒนธรรมในประเทศเดียวนะคะ
this
เป็นประเทศเดียวในโลกนะคะ ที่ติด อยู่ทั้งฝั่งเอเชียแล้วก็ฝั่งยุโรป
pum pum. Okay, that
วัฒนธรรมก็เลยผสมผสานกัน
now
เนาะทั้งสองวัฒนธรรมนะคะ
he did it.
มันก็เลยทำให้แปลกตานะคะและความแปลกตาตรงนี้ค่ะ
Ow, ooh, ooh,
เป็นเสน่ห์ดึงดูดชาวต่างชาตินะคะ
ooh.
ให้มา ท่องเที่ยวที่ประเทศนี้นะคะ
I can change that.
สถาปัตยกรรมของเขานะคะ เขาก็จะมีความผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมศาสนานะคะ ทั้งศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ซึ่งความผสมผสานของวัฒนธรรมของศาสนาตรงนี้นะคะ
And I make the time the
ทำให้ประเทศตุรกีนะคะ เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ข้อนี้นะคะน่าจะเหมาะกับการเดินทางในช่วงนี้เลยเนาะก็คือประเทศตุรกีนะคะ เป็นประเทศที่เดินทางเข้าออกได้ง่ายมากๆนะคะ สะดวกกว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขในการเข้าประเทศเนี่ยน้อยมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับหลายๆประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ เอกสารต่างๆ เงื่อนไขนะคะ การเข้าประเทศถือว่าเป็นประเทศที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆที่จะมาเที่ยวนะคะ ที่สำคัญนะคะ คนไทยที่จะเข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศตุรกีเนี่ยสามารถเข้ามาตุรกีได้โดยใช้ฟรีวีซ่านะคะ สามสิบ วันก็คือไม่ต้องไปทำเรื่องยื่นขอวีซ่าให้ยุ่งยากเลยนะคะ ก็สามารถถือพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็เดินทางเข้ามาประเทศได้นะคะ ว่าถ้าใครติดใจนะคะ เที่ยว สามสิบ วันยังไม่พอเนี่ย อยากจะแบบยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวต่อนะคะการยื่นขอวีซ่าที่ตุรกีเนี่ย
You know,
ถือว่าง่ายนะคะ
now
แล้วก็ ไม่ยุ่งยากค่ะ
we are
ข้อที่สามนะคะ ข้อนี้ก็จะเกี่ยวกับ เศรษฐกิจช่วงนี้เลยของประเทศตุรกีนะคะ
up and
นั่นก็คือค่าครองชีพนะคะสำหรับค่าครองชีพประเทศตุรกีณตอนนี้นะคะก็จะมีอยู่สองแบบนะคะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในประเทศตุรกี แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวมันก็จะค่อนข้างตรงกันข้ามกันนะคะ ใครที่อาศัยอยู่ประเทศตุรกีเนาะค่าครองชีพนะคะ ก็ค่อนข้างจะสูงของกินของใช้ ค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งอย่างนะคะขึ้นหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะมาเที่ยวประเทศตุรกีเนี่ยบิมบอกได้เลยว่าค่าครองชีพเนี่ยไม่สูงเลยนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวตุรกีและช่วงนี้ถือว่าเป็นนาทีทองเลยเนาะ Golden Time ของนักท่องเที่ยวที่จะมานะคะ เพราะว่าค่าเงินตุรกีลดต่ำลงนะคะ พอนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ตุรกีเนี่ยเหมือนค่าครองชีพจะถูกลงเลยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสทองของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวเลยนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวช่วงนี้ค่ะสำหรับการมาท่องเที่ยวในช่วงนี้เนาะยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนาะ พี ซี อาร์ test นะคะสมมติว่าเรา test ที่ประเทศไทยนะคะ ราคาเนี่ยก็จะพัน up แน่นอนเลยเนาะแต่ว่าพอเข้ามาประเทศตุรกีแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวหลายท่านเนี่ยอาจจะช็อกหรือว่าตกใจกับราคา พี ซี อาร์ test ที่ประเทศตุรกีก็ได้เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างถูกนะคะ สามารถได้ในราคาหลักร้อยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เราไม่ต้องไปไกลถึงยุโรปนะคะ เราก็จะสามารถท่องเที่ยวสัมผัสบรรยากาศคล้ายๆยุโรปได้เลยนะคะ ที่ประเทศตุรกี ข้อนี้เดี๋ยวเรามาพูดลักษณะภายนอกของคนตุรกีนะคะ ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเนาะที่ทำให้คนแบบอาจจะชื่นชอบในความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นตุรกีนะคะ ของความเป็นชาวเติร์กก็คือลักษณะของเขานะคะ ก็จะมีความคล้ายกับคนยุโรปนะคะ ก็ดวงตาเขาก็จะมีหลากหลายสีสันเหมือนกันเนาะ พวกสีฟ้าสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ดวงตาคม ผู้หญิงก็จะแบบตาคมสวยขนตายาวนะคะ แล้วก็คิ้วหนาเนาะ ผู้ชายเอกลักษณ์โดดเด่นของเขาเนาะ ก็จะแบบมีเคราอะไรแบบนี้นะคะ หน้าคมๆ แล้วก็คนตุรกีเขาจะแต่งตัวเก่งมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนาะ แต่งตัวเก่งมากนะคะ สูทแต่งตัวดูดีมากนะคะ เวลาเข้าร้านอาหารพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าพนักงานเสิร์ฟนะคะ เขาก็จะใส่สูทแต่งตัวดูดีนะคะ หน้าตาเอกลักษณ์ของเขาก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ นี่ก็อาจเป็นอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งเนาะที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนอาจจะแบบประทับใจนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในความเป็นเอกลักษณ์ของคนตุรกีนะคะ ข้อนี้บิ่มว่าเป็นขุมทรัพย์ของประเทศตุรกีเลยนะคะ ก็คือเขามีความโชคดีในเรื่องสภาพอากาศนะคะ เพราะว่าอากาศที่ตุรกีอากาศดีมากนะคะ คือมีทุกฤดูเลย ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวมีหิมะนะคะ แล้วก็ฤดูร้อนมีทะเล ฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็สภาพอากาศที่นี่เขาจะคงที่กันนะคะ สามารถมาเที่ยวได้ทุกฤดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาว ฤดูร้อน หรือว่าฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงนะคะ ที่นี่มีให้เที่ยวทุกๆรูปแบบเลยนะคะ ถ้าอยากจะมาเล่นสกีเนาะ อยากจะมาเล่นหิมะ มาเล่นสกีนะคะ ก็มาได้ช่วงนี้เลยค่ะ จะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็จะเป็นช่วงปลายปีนะคะ ปลายปีแล้วก็ต้นปีนะจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ สามารถมาเล่นสกีเล่นหิมะได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะมาเที่ยวแบบชิลๆบรรยากาศริมทะเลมาว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนที่นี่นะคะ เขาก็มีทะเลที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีทะเลที่แบบน้ำใสสะอาดติดอันดับโลกก็มีนะคะ คือมาเที่ยวหน้าร้อนเนี่ยก็ไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวทะเลที่ตุรกีค่ะ ถ้าใครชอบแนวแบบเออรักธรรมชาติ อยากจะไป ดื่มด่ำสำรวจธรรมชาตินะคะ ไป hiking ไปเดินป่าปีนเขานะคะ ที่นี่เขาก็มีชื่อเสียงมากๆเรื่องการไปเดินป่านะคะ เพราะว่าธรรมชาติที่นี่สวยสวยมากๆนะคะ ถ้าใครชื่นชอบในแนวนี้นะคะ ก็สามารถมาได้เนาะประเทศตุรกีเขามีทุกอย่างเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะมาชมความงามของดอกไม้นะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ที่ตุรกีก็ขึ้นชื่อเรื่องดอกทิวลิปนะคะ ก็เป็นแหล่งกำเนิดของดอกทิวลิปเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่อิสตันบูลช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ที่มีการจัดนิทรรศการแบบว่าดอกทิวลิปที่อิสตันบูลนะคะ เขาก็มีชื่อเสียงมากๆนะคะ
How is
ถ้าใครชอบแนวแบบเออดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ
Oh my honey,
ก็
me.
ต้องมาช่วงนี้เลยฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่ไม่ว่าจะฤดูไหนนะคะ มาเที่ยวได้หมดเลยเนาะประเทศตุรกีนะคะ เขามีสถานที่รองรับให้เที่ยวได้ทุกฤดูเลยนะคะ แล้วก็แต่ละฤดูเนี่ยก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ คือถ้ามาก็ไม่ผิดหวังเนาะ ข้อที่หกนะคะ ข้อนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะคะ ประทับใจในประเทศนี้นะคะ นั่นก็คือความ friendly นะคะ ความเป็นมิตรอัธยาศัยดีของคนตุรกีนะคะ เวลาเขาเห็นชาวต่างชาตินะคะ เขาจะเข้ามาทักทายมาชวนคุยนะคะ แล้วก็อัธยาศัยดีมากๆนะคะ พูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเขายิ้มออกมาจากใจเลยนะคะ แบบว่าอยากจะเข้ามาช่วยเหลือเราจะมาให้ข้อมูลเราเหมือนเขาเต็มใจที่จะช่วยเหลือเลยนะคะคำที่ว่าของฟรีไม่มีในโลกนะคะ ประเทศตุรกีใช้ไม่ได้เนาะเพราะว่าที่นี่นะคะมีของฟรีเนาะของฟรีมีในโลกมีที่ประเทศตุรกีนะคะแบบว่าประเทศนี้เขามีความคล้ายๆกับประเทศไทยเรานะคะ ก็คือถ้าสมมุติเราจะไปซื้อของไปเลือกซื้ออะไรหรือว่าเลือกซื้อของกินหรืออะไรก็แล้ว แต่ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ เขาก็จะให้เราชิมก่อนนะ ให้เรากินหรือบางครั้งเขาก็แถมให้เราด้วยนะคะ ข้อที่แปดนะคะ ประเทศตุรกีเนี่ยเป็นประเทศอิสลามที่เที่ยวง่าย เที่ยวง่ายมากๆนะคะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะ น่าจะแบบนิยมหรือว่าคุ้นชินกับการไปเที่ยวเมืองฝรั่ง เมืองยุโรป หรือว่าอเมริกาพวกนี้นะคะ จะไม่ค่อยชินกับการไปเที่ยวเมืองแขก หรือว่าพวกอิสลาม เนื่องจากหลายๆประเทศอิสลามนะคะ เขาก็จะมีกฎของศาสนาที่เคร่งครัดนะคะ ก็คือถ้าเผลอไปทำผิดกฎศาสนาของเขานะคะ ก็อาจจะถูกจับกุมถูกจับติดคุกได้ ก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลนะคะที่ทำให้นักท่องเที่ยวอาจจะแบบกังวลได้เวลามาเที่ยวประเทศแขกประเทศอิสลามแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับประเทศตุรกีนะคะ จะแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะคะ ด้วยความที่มีวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันทั้งสองทวีปนะคะ ทั้งทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปเอเชียเนี่ยในประเทศนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งศาสนาหรือว่าเชื้อชาติหรือวัฒนธรรมนะคะ ที่มันผสมผสานปะปนกันนะคะ ทั้งผู้คนด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นประเทศอิสลามที่ไม่เคร่งครัดเลยนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวเนี่ยหมดปัญหาหมดกังวลในเรื่องของเรื่องการที่ประเทศเนี้ยเขาจะเอากฎของศาสนาเนี่ยมาทำให้เป็นตัวกังวลสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าประเทศเนี้ยไม่เคร่งเลยนะคะ เที่ยวได้แบบอิสระเสรีนะคะ ข้อที่เก้านะคะ สวรรค์ของคนรักสัตว์นะคะ รักแมว รักน้องหมานะคะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่เป็นทาสแมวนะคะ ประเทศนี้เขามีแมวกันทั่วทุกที่เลยนะคะ ทั้งเมืองเลยก็จะมีแมวนะคะ แมวจรแล้วก็น้องหมาจรนะคะ แถมน้องแมวจรที่นี่เขาตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะทุกคนหน้าตาจิ้มลิ้มหน้าตาน่ารักน่ารักนะคะหน้าตาเขาก็จะออกแปลกๆจากแมวบ้านเรานะคะ แล้วก็น้องหมาจรเนาะน้องหมาจรที่เนี่ยจะมีแต่ไซส์แบบไซส์ใหญ่ๆนะคะ เหมือนหมาภูเขาอะค่ะ ตัวสูงใหญ่มากนะคะ แต่ไม่น่ากลัวนะเราเห็นนะอาจจะน่ากลัวนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่แต่ว่าน้องหมาที่นี่น้องหมาจรที่นี่นะคะ เขาเป็นมิตรมากก็สะอาดสะอ้านนะคะ แตกต่างจากบ้านเราเนาะที่เป็นแบบแมวจรหมาจรนะคะ ถึงจะเป็นประเทศมุสลิมนะคะ แต่ว่าเขาก็รักหมามากๆนะคะ ประเทศนี้และที่สำคัญนะคะ ประเทศนี้เขาก็ดูแลน้องหมาน้องแมวดีมากแล้วก็จะมีแท็กที่หูนะคะ ลงทะเบียนทุกตัวเลยนะคะ ปลอดภัยหายห่วง บิมเชื่อว่านักท่องเที่ยวร้อยทั้งร้อยเลยถ้ามาเที่ยวตุรกีนะคะ ในกล้องในโทรศัพท์เนี่ยต้องมีรูปน้องแมว น้องหมาจร เต็มเลยนะคะ คือมันอยู่เต็มไปหมดทั่วทั้งเมืองเลยอะค่ะ ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยเราอดใจไม่ได้เนาะที่จะแบบหยิบโทรศัพท์เข้ามาเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปเขานะคะ ก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่สิบ ประเทศตุรกีนะคะ เป็นประเทศที่มีมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะ ถึง สิบแปด รายชื่อด้วยกันเนาะ แต่ว่ามันเยอะนะคะ เราก็จะไม่เล่าถึงคลิปนี้นะคะ
ดู
ประเทศนี้นะคะ เขามีหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยหลายที่มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮยาโซเฟียเนาะ คาปาโดเกีย ปามุคคาเล่นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบมาเมืองทรอยเนาะ สำหรับใครที่แบบเออติดตามฮอลลีวูดนะคะ ส่วนใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศตุรกีนะคะ ก็จะเน้นไปพวกแบบโบราณสถานนะคะ แบบว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ อายุเก่าแก่แบบนี้นะคะ เน้นการมาท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาตินะคะ เน้นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ จะไม่ค่อยแบบตกแต่งเพิ่มเติมอะไรให้มันหวือหวานะคะ ที่บิ่มเล่ามานะคะ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครมาเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆนะคะ บิ่มว่าบางครั้งมันบรรยายไม่ได้เลยเนาะถึงความสวยงาม สิ่งที่เราเห็นต่อหน้านะคะ ความรู้สึกบางครั้งมันบรรยายไม่ได้นะคะ ต้องมาสัมผัสเองนะคะ เราถึงจะรู้นะว่ามันสวยงามมากแค่ไหนนะคะ จบลงแล้วนะคะ สิบ เหตุผลที่ทำไมต้องมาเที่ยวตุรกีสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็เป็นเหตุผลที่บิ่มเรียบเรียงมาเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้รู้นะคะว่าทำไมต้องมาเที่ยวที่ตุรกีนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะหาสาระอะไรมาฝากเพื่อนๆเนี่ย ก็รอติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ใหม่สวยมาก
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ทำมือด้วย ทำมือด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs>